อ่ะนะครับ มาดูในส่วนของ Logic Open Buy Setting กับ Logic Close Buy Setting กัน นะครับอ่ะถ้าเราจะเริ่มจาก Logic Open Buy Setting นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน หัวข้อ Indicator Parabolic SAR นะครับ Parabolic SAR นะครับเซตยังไงนะครับ ก็คือ Time Frame นะครับ เลือกได้ตั้งแต่ M1 ถึง Month นะครับในที่นี้ผมเลือก Day 1 ละกันนะครับ step นะครับก็นะครับตาม default ของเขานะครับก็ 0.02 นะครับ maximum 0.2 นะครับ อ่ะนี่ก็คือตัว Parabolic SAR นะครับโหมดนะครับมันจะมี revert up กับ revert down นะครับ revert up คืออะไร นะครับ revert up นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ถ้าเขาราคาปิดนะครับ แล้วมากกว่า SAR SAR ก็คือจุดจุดพวกนี้นะครับ ถ้าราคาปิดมากกว่า SAR นะครับเขาก็จะทำการซื้อให้คุณนะครับ นี่ก็คือ Open Buy ของ Parabolic SAR นะครับ ถ้า Revert Down นะครับ Revert Down ก็คือราคาปิดน้อยกว่า Parabolic SAR เห็นไหมครับ SAR อยู่ข้างบนเขาก็จะทำการเปิดให้คุณนะครับ ก็แล้วแต่นะครับจะ เลือกตามที่ชอบนะครับ ได้เลย นะครับ จะ revert down revert up ได้หมดนะครับ ในส่วนของ Open Buy อ่ะผมก็ นะครับ อันนี้ผมจะ revert up ละกันนะครับ อันนี้มาตรฐาน นะครับ ก็คือราคา SAR เนี่ยต่ำกว่าราคาปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมเปิด order Open Buy ทันที นะครับ <coughs> แล้วก็คลิกไปนะครับ ทีนี้นะครับนี่ก็คือฝั่งเปิดนะครับ ทีนี้คุณมาดูฝั่งปิด ถ้าคุณจะปิดด้วย Parabolic SAR นะครับ ก็มาที่ Logic Close Buy นะครับ ก็จะเลือก Parabolic SAR เหมือนกัน นะครับ ก็ตั้งเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับอ่ะนะครับแล้วเขาก็จะมี2โหมดเหมือนกัน Revert Up ในส่วนของ Close Buy เป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณตั้ง Revert Up ของ Close Buy ก็คือถ้าราคาปิดนะครับ ราคาปิดมากกว่าจุดไข่ปลาสีเขียวนะครับ ก็จะทำการปิด เขาก็จะทำการปิดออเดอร์ให้นะฮะ <coughs> ถ้า revert down นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าราคาปิดน้อยกว่า ตรงนี้ก็คือ SAR ขึ้นไปอยู่ข้างบนเขาจะปิดให้นะครับ นี่ก็คือ revert up revert down นะครับ ทีนี้ถ้าผมบอกว่าเมื่อกี้ผมเปิดด้วย revert up นะ ถ้าฝั่งปิดนะครับ ผมก็คือเปิดด้วยตรงนี้เห็นนะ revert up นะครับ ทีนี้ปิดเนี่ยผมก็อยากจะปิดเมื่อมันกลับทิศถูกไหมครับ ก็อาจจะตั้งด้วย revert down นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็จะเปิด Parabolic SAR กับปิด Parabolic SAR ได้แล้ว